และเพลงที่เก้า
ฝรั่งเต็มแล้วฝรั่งแล้ว
ผลงานเพลงของวง ไมโคร
ฝรั่ง
ชื่อเพลงก็ตรงมาก ชื่อเพลงเสียไหม
โอ้ย เคยฟังป่ะเคยฟังป่ะ
ไม่รู้ว่า เฟล
เฟล เฟล เนี่ยพี่ได้นะ
และก็รู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงของผู้ชายเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปก็คงจะเหลือแค่
ฝรั่ง
อย่างนี้มันเสียไหม
มันไม่มันไม่ตรง character เลยครับ
ไปพบกับเพลงที่สิบครับ
ว้าวมันจะเพลงร็อกนะ บิ๊กร็อกหรือเปล่าบิ๊ก กับเฮ้ยชอบโคตรเพลงในออดิชั่น ปาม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 
เป็นเพลง กลับดึก
กลับดึกอยู่มนุษย์ในซอยเปลี่ยวเน็ตเดียวสักอย่างแหละ
ของใหม่เจริญปุระครับ
ซอยเปลี่ยวเน็ตเดียว
ใครยังไม่ได้เพลงยกมือขึ้น โอ้โห
น้ำไปเขา
มันเหลือแต่แก๊งเด็กสิบห้าแล้วพี่เด็กคนไหนที่จะได้กลับดึกคือ
บี
วี
ซี
สิบหกแล้วนี่ต้องออกรับดึก
น้องนิวนะครับน้องนิวแปลว่า
ใหม่
คำว่านิวแล้วใหม่นี่เป็นเพลงของใหม่เจริญปุระนะครับกลับดึก
แล้วเพลงนี้มันเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย
เพลงที่สิบเอ็ด เหลือสองคนนี้แล้ว เดี๋ยวเราเปิดเราเปิดให้ฟังสองเพลงเลยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นว่าใครจะได้เพลงไหนกัน
เย้
เพลงที่หนึ่ง หรือเพลงที่สิบเอ็ดของคอนนี้นะครับ
เขาก็ดิที่นี้บิ๊กล็อกป่ะ
เฮ้ย
เต้นลูกเดียว เราไม่ได้ช่างมันเต้นไปก่อน
เจาะหู
อุ้ย
ปั๊ม เป็นไรครับ
เพลงอะไรรู้จักไหมลูกเพลงนี้
เกิดไม่ทัน
เพลงนี้พ่อ
ปั๊มแน่
น้องปามได้ น้องปาม
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรของใครครับพี่ปุ้ม
เพลงนี้นะคะชื่อเพลงควักหัวใจ
เข้าใจมากที่สุดตึ๊ดตึ๊ด
นะ ของพี่ของใหม่ ของพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
นี่ต้องแยก เอาละเราไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลย และอีกหนึ่งเพลงคือเพลงนี้ครับ
โอ้ยเจ๋งอ่ะเพลงนี้เจ๋งที่ฟังมาเพลงนี้เจ๋งสุดละ โอ้โคตรชอบเพลงเนี้ย
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง ติ๊กตอกติ๊กตอกเพลงนี้ชื่อว่าเพลง เย้ถูกต้อง
ปั๊มหรือเปล่าวะ
เนื่องจากมีอยู่สองเพลงนะครับเราจะให้ตบกันใครชนะได้เลือกก่อน
ใครเลือกออกก่อนชนะ
ต่ำผู้ชนะ
อ่ะ คุณครูปุ้ม
ค่ะ
จะเดินไปส่งให้เลยสองคนนี้ใครจะได้ไปเพลงอะไรนะครับ
เดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อนนะ
เดี๋ยวผิดไม่เป็นไรพี่ผิดเอาใหม่ได้
อือฮึ
เออ
เรามีเพลงอะไรนะควักหัวใจ กับได้ยินไหม
อืม
ควักหัวใจ
สรุปว่าน้องปั๊มได้เพลงได้ยินไหม
อืม อ่ะงงอันนี้
งงดิวีห้าได้ยินเพลงได้เพลงควักหัวใจ
มันมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
ไม่มีค่ะตกลงตามนี้ได้ยินไหมเป็นของปั๊ม
น้องไต่ต้องไปพ่น
อ่าเรามา
ไฟครับ
ลงไม่เป็น